คุณอะไรคุณอยากจะหามันได้ด้วยตัวเองก็เป็นไปได้นี่คือความคิดของเขา Queen of Cup เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบว่า ดูดีนะแล้วก็ดูเป็นคนที่ อ่อนโยนดูเป็นคนที่แบบว่ามั่นคงนะ ในด้านการเงินหรือในด้านความรู้สึกอารมณ์ก็แล้วแต่แต่ว่า เขาก็มองว่าคุณ คล้ายๆว่าคุณจะเคลียร์ปัญหาอะไร ในเรื่องส่วนตัวของคุณได้ดีแล้วตอนนี้แล้วก็ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคนหนึ่งทีเดียวนะ High Priestess คุณอาจจะเป็นหมอดูก็ได้อาจจะมี Sixth Sense ก็ได้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเป็นเด็ก ที่แบบว่ามีความ มุ่งมั่นนะคะตั้งใจมีความคิดเป็นคนมีสมองเป็นคนมี พ่อ Magician กับเนี่ยเห็นไหม Magician กับ Page of Swords เนี่ยเป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดกล้าตัดสินใจเป็นคนที่ฉลาดมากนะ ฉลาดมากความคิดของคุณลึกซึ้งมาก เขามองว่าคุณคิดได้ไงบางอย่างเขาก็คิดไม่ได้นะแต่คุณคิดออกคิดได้แล้วเขาก็แบบโอ้โห เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาอะไรประมาณนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามเขาอาจจะแก่กว่านะคนที่ หรือไม่อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคุณอาจจะโตกว่าก็ได้เรื่องราวมันเป็นได้หมด อันนี้เราจะไม่ได้ดูถึง เขาบอกว่าในชีวิตคุณเนี่ยแบกรับ ภาระปัญหาเยอะมากนะคะและอาจจะเป็น คนที่เจอปัญหาอุปสรรคในชีวิต มาเยอะที่สุดแล้วอะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาเห็นหรือว่าได้พูดคุยหรือมีโอกาสที่ได้รู้เรื่องราวของคุณเนี่ย คุณมักจะมี ปัญหา <laughs> นะ มาพูดมา แชร์หรืออะไรก็แล้วแต่แล้ว เขาก็มองว่าคุณแบบเป็นคนที่มีภาระมีหน้าที่อะไรที่แบบเยอะมากนะ อาจจะเป็นคนคิดมากก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ามี ต้องแก้ปัญหาต้องรับมือกับปัญหาในทุกรูปแบบเลยเพราะว่ามัน10ไม้มันเป็นอะไรที่แบบว่าหนักหน่วงมากเลยนะ10ไม้นี่คือมันเต็มที่แล้วสำหรับภาระและหน้าที่ต่างๆนะที่คุณได้รับ ต่อให้ข้างนอกคุณอาจจะดูเป็นคนแบบชิลๆดูแบบไม่ได้ทำงานอะไรหนัก อะไรเงี้ยแต่ ความคิดคุณเนี่ยแบบว่า เวลาใครมีปัญหาเนี่ยก็มักจะเข้ามาหาคุณแล้วก็ให้คุณแก้ปัญหาให้เขา แล้วคุณก็รู้สึกว่า บางทีคุณก็ดูล้าๆเหนื่อยๆไปนะคะที่เขามอง Knight of Wands แต่คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ยอมแพ้เลยเป็นคนที่แบบไฟท์มากเป็นคน fighting มากนะคะ ต่อสู้เผชิญอุปสรรคปัญหาด้วยคนเดียวแล้วก็ไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากใครเป็นคนกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากกล้ามากนะคะกล้าที่จะเผชิญตัวคนเดียวเลยคุณเป็นคนลุยๆนะ Energy ของคน Random เนี่ยเป็นคนลุยๆนะคะไม่ใช่ลูกคุณหนูนะ เป็นคนติดดินลุยๆเป็นนักแก้ปัญหาเป็นคนบู๊บู๊ลุยๆอ่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงสายลุยนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคนมี passion กับสิ่งที่คุณทำไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะ หมอมีความรู้สึกว่าเหมือนไมค์มัน เบาๆยังไงไม่รู้Three of Wands นะ เขาบอกว่าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการหรอกนะคะคุณอาจจะทำงานอิสระ นะอาจจะเป็นพวกฟรีแลนซ์เป็นพวกรับ พวกทำงานศิลปะทำงานแบบฟรีแลนซ์นะพวกแบบรับงานเป็น job ไม่ได้ มั่นคงขนาดนั้นงานของคุณอาจจะเป็นสาย ครีเอทีฟอะไรพวกนี้นะ Queen of Swords แต่เป็นคนที่แบบความคิดนะความคิดกับริมฝีกับ ปากมันเป็นไพ่ของการตัดสินใจแต่บทจะเด็ดขาดขึ้นมาเมื่อกี้บอกว่ามี2เหรียญใช่ไหมเขาดูตอนแรกเหมือนคุณเป็นคนที่ไม่กล้าตัดสินใจมีความลังเล ว่าจะไปทางไหนดีจะตัดสินใจยังไงดีในบางเรื่องแต่พอเอาเข้าจริงแล้ว คุณโคตรเด็ดขาดและน่ากลัวมากนะในความรู้สึกของเขา เด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจาขวานผ่าซากไม่มีอ่อนหวานนะไม่มีอ่อนโยนนะกล่องนี้ไพ่จะหมดสำรับแล้วเปิดให้หมดสำรับไหมนะคะ คราวนี้เรามาดูกันว่า เยอะละแล้วความรู้สึกของเขาบ้างล่ะนี่มันเปิดไปเรื่อยมันก็จะไปเรื่อยเนาะ ความรู้สึกทางด้านแบบเขาชอบไหมคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขาชอบคุณไหม พอเขารู้สึกว่าเนี่ยชีวิตคุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยเขาชอบคุณบ้างไหมนะเรามาดู แล้วเขาชอบคุณบ้างไหมล่ะ คนที่คุณแอบชอบเขาชอบคุณบ้างไหมเมื่อเขาเห็นปัญหาในชีวิตคุณแล้วก็เห็นโอ้ เดอะมูนเขาไม่แน่ใจ เขาคลุมเครือเขาไม่แน่ใจว่า เขาชอบคุณไหมเหรอ <laughs> Devil คุณอาจจะดีลกับราศีมังกรราศีมีนนะคะธาตุน้ำ Devil เขาเป็นพลังงานที่ โอ้ยคนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่ในสาย clean นะ พลังงานของเขามันไม่ clean นะคะหมายถึงว่ายังไงพลังงานของเขามันเหมือนกับเขาเป็นคนที่ อยู่ในลักษณะของ คนที่ลุ่มหลงเสพติดอะไรได้ง่ายๆหรือเป็นคนที่อาจจะทำธุรกิจที่ไม่ได้โปร่งใสสักเท่าไหร่ เขาก็มองเห็นคุณเป็นคนหน้าตาดีคนหนึ่งแหละนะ The Star นะ เป็นคนที่โดดเด่นในสายงานของคุณ แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็ไม่แน่ใจเขาก็มีความรู้สึกคลุมเครือว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน ทางด้านไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตก็ได้ คนหนึ่งขาวคนหนึ่งดำหรือเปล่านะ เก้าไม้เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีภาระเยอะไม่ค่อยมีเวลา เป็นคนที่ เด็ดขาด Eight of Swords อาจจะเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเห็นไหมทั้ง Eight of Swords ทั้งตอกย้ำเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาจริงเอาจังเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียสเป็นคนชัดเจน เนี่ย พูดแบบว่าพูดทีนี่ตายได้เลยนะ เนี่ยแล้วการตัดสินใจนี่สุดยอดคือตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยใครก็ตามที่มาให้คุณ แก้ปัญหาแล้วให้คุณตัดสินใจให้คุณจะตัดสินใจสถานการณ์นั้นหรือว่า บอกเขาอะในเหตุการณ์นั้นๆได้อย่างเด็ดขาดเลย เนี่ย คือเป็นคนกล้าตัดสินใจเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ <laughs> ตรงกันข้ามกับคุณก็ได้นะในเรื่องการตัดสินใจเขาไม่กล้าทำอะไรเลยในชีวิตไม่กล้าตัดสินใจอาจจะห่วงตรงนั้นติดตรงนี้อะไรเงี้ยเขาอาจจะเป็นคนแบบนั้นแต่คุณไม่ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันก็ยังแบบเขาก็กลัวคุณนะเขาเห็นคุณอาจจะมองว่าคุณเป็นคนดุก็ได้เป็นคนที่จริงจังแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะยังทีเล่นทีจริงอยู่หรือเปล่ายังไม่มั่นใจยังเหลาะแหละอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เป็นไปได้ว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ลึกลับซับซ้อนสักนิดหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเผยตัวตนอาจจะเป็นคนที่ มี ความลับอะไรบางอย่าง <coughs> Eight of Swords เห็นไหมมันมีแต่ไพ่ดาบดาบขึ้นมาหมดเลยเนี่ย มันเป็นไพ่ของความคิดทั้งนั้นเลยอ่ะ เขามองว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะ The Star High Priestess เนี่ยนะเพียงแต่ว่าเขาลุ่มหลงใน รูปลักษณ์ของคุณนะ High Priestess Devil มาขยายก็เป็น High Priestess นะ แล้วก็แต่ว่าถามว่า คุณเนี่ยเป็นคนซีเรียสจริงจังไปอ่ะนะเขาก็อาจจะกลัวนะเขาก็อาจจะยังไม่กล้านะไม่กล้าเข้าหาคุณ ธาตุดินดิวกับธาตุลมอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เห็นไหม10 ดาบเขากลัวเจ็บ เขาชอบคุณนะแต่เขากลัวเจ็บเขากลัว ความเจ็บปวดเขากลัวความผิดหวังเขากลัวความเสียใจ คนคนนี้อาจจะ เคยเจ็บปวดในด้านความรักแบบมาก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 แบบ10 ดาบเลยอ่ะก็เป็นไปได้